รีโวหน้า Rocco นะคะ หน้าหล่อๆสไตล์ที่หลายๆ คนตามหานะ เพราะว่าตัวหน้า Rocco นะคะ ส่วนใหญ่มาไวไปไว ใครที่กำลังตามหาวันนี้เน่ๆบอกเลยว่าคว้าเงิน 100 และโอนจองให้ไวนะคะ เพราะวันนี้เปิดจองแค่100เดียวเท่านั้นนะ และที่สำคัญนะคะ ผ่อนเบาฟรีดาวน์ไม่ว่าจะมีประวัติไม่มีประวัตินะคะ ออกรถเริ่มต้นใช้เงินแค่0 บาทเท่านั้นค่ะ ขอแค่โทรเข้ามานะคะ 0926515436 และช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในว่ารถที่เข้าใหม่คันนี้นะคะ สภาพเป็นยังไงและที่สำคัญได้ยินข่าวมาว่าคันนี้ไมล์น้อยมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าไมล์น้อยจริงหรือเปล่าตามมาค่ะ มาเลยจ้ามาเลยจ้าเปิดมาโอ้โหใหม่มากนะคันนี้นะเพิ่งเข้ามานะคะเพิ่งเข้ามาเมื่อคืน ที่เห็นว่าใหม่คืออะไรนี่เลยค่ะพลาสติกนะคะยังไม่ได้แกะทุกคนจ๋าพลาสติกตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้แกะแค่นั้นไม่พอ ตรงนี้นะคะ ใหม่มากทุกคน ด้านบนตรงนี้นอกจากที่เจิมตรงนี้นะคะ ก็แทบจะแบบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะ และเบาะนะคะ อันนี้ก็คือแบบหุ้มมาอย่างดีนะจ้าของ Revo นะคะ เดี๋ยวถอดสปาให้นะ เอาง่ายๆทุกคนใหม่ไม่ใหม่ดูดิ หน้าจอนะคะ ร่องรอยการใช้งานมีน้อยมากทั้งๆที่คันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ และเลขไมล์ที่เขาบอกกันว่าน้อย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 เนี่ย มาดูค่ะ คันนี้เลขไมล์แค่ 70,031 กิโลเมตรค่ะ นี่นะ ให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยค่ะ 70,031 กิโลเมตรเท่านั้น โอ้โห คันนี้เลขไมล์น้อยมากจริงๆทุกคน หลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ รถอะไรพี่เนเน่ ร้านเราจะขยายเต็นท์เพิ่มบอกแล้วว่าขายดีจริงๆ ใครอยากได้ให้รีบโทรมาสำหรับคันนี้เพราะว่าสวยมากแจ่มแจ๋วสะใจเนเน่จริงๆ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบคันรวมถึงห้องเครื่องด้วยค่ะว่าคันนี้นะคะ สวยน่าจับน่าจองยังไงบ้างตามเนเน่ไปดูรอบคันกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะคันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นหน้า Rocco นะคะ เป็นหน้าที่หลายๆ คนตามหา เพราะว่าเขาเนี่ยหน้าค่อนข้างที่จะหล่อนะ ตาไฟใสๆสวยๆ ด้านล่างไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะ แล้วก็ตัดแบบนี้เลยสีดำตัดกับโครเมียมนะคะ ด้านล่างด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อแบบนี้มาแบบหล่อๆค่ะ ตัดด้วยสีดำแบบนี้นะคะแม็กจะได้เป็นแม็กอลลอยนะคะ จาก Toyota เลยส่วนยางเดี๋ยวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ คันนี้นะกระจกมองข้างหูสวยมากสวยกริบมากทุกคน ตัวยกสูงตัว PRERUNNER นะคะ บันไดด้านข้างนะคะ มีมาให้นะ คันนี้แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักกันเลยทีเดียวนะ รวมถึงการชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้เนี่ย รับประกันให้อยู่แล้วว่าไม่มีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ คันนี้นะคะ เป็นตัว Smart Cab หรือว่าตัว Open Cab นะคะ ของ Toyota นี่ เปิดกว้างๆนั่งได้สบายๆแบบนี้นะคะ แล้วเวลาดูรถสำหรับสาวๆที่อยากดูรถด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งหนุ่มๆ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่น่าดูนะคะ ลูกค้าจ๋าเช็คเม็ดอาร์คตรงนี้นิดนึงนะคะ เช็ครอยอาร์คนิดนึง ถ้าไม่มีหรือว่าร่องมันตื้นนะคะ ให้มั่นใจได้เลยว่าอาจจะมีการเฉี่ยวชนมา และก็ชนค่อนข้างหนักถึงต้องทำสีถึงด้านในนะคะ นี่คันนี้เน่ๆให้ดูรอบคันไปเลยนะคะ เป็นยังไง สวยสดงดงามกันชนท้ายมีมาให้นะคะไฟเบรกด้านหลังมีมาให้นะคะแล้วเวลาเปิดรถอุ้ยเปิดง่ายมาก และเบาด้วยดูให้ฟังเสียงนะ เนี่ยแก๊กเดียวเท่านั้นค่ะทุกคน แม็กไลเนอร์เดิมๆจากโรงงาน แต่ดูร่องรอยการใช้งาน คือกริบมากคันนี้เน่บอกเลยรับประกันและ confirm เลยค่ะรถปี 2018 คันนี้สวยกริบและ เจ้าของเก่าใช้งานบ้างไหมใช้แม็กไลเนอร์บ้างหรือเปล่านะคะคันนี้ราคาดีจริงๆ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ 499,000 บาทเท่านั้นใครอยากได้ให้รีบโทรเข้ามาและเดี๋ยวคันนี้นะคะ เน่ๆให้ดูที่ห้องเครื่องนี่ ด้านนอกด้านในสวยขนาดนี้ห้องเครื่องเป็นยังไงคะ มีร่องรอยการใช้งานมาเดี๋ยวเน่ๆสปาให้นะคะแต่ไม่มีการบิดของคาหน้า แผ่นเพจยังอยู่ทุกอย่างยังอยู่ครบหมดนะคะห้องเครื่องแห้งสนิทรอยอาร์คยังอยู่รอยมาร์กยังอยู่นะคะคันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้นะจ๊ะทุกอย่างเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยใครชอบทรงหน้าหล่อชอบความหล่อของคันนี้นะคะรีบโทรเข้ามาย้ำราคานิดนึง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะวันนี้เปิดโปรจองแค่100 เดียวใครอยากมีรถนะคะให้รีบโทรเข้ามาและโอนเงินจองแค่100 เดียวเท่านั้นค่ะเช็คเครดิตฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรีวันนี้เนเน่ขอตัวลากันไปก่อนนะคะคิดถึงรถบ้านรถมือสองให้คิดถึงเนเน่นะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ